เรื่องกฎหมายแรงงานเนี่ย หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัวใช่ไหมครับ แบบว่าซับซ้อนไม่รู้จะเริ่มตรงไหน แต่เชื่อไหมครับว่าการอัปเดตพรบคุ้มครองแรงงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย มันมีผลกับชีวิตการทำงานของเราทุกคนแบบเต็มๆเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่ามันเปลี่ยนอะไรไปบ้าง แล้วเราได้สิทธิอะไรเพิ่มขึ้นมา ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ สมมติว่ามีธุระด่วนจริง ๆ ที่ต้องจัดการที่บ้าน หรือแบบอยู่ดีๆ บริษัทที่เราทำงานด้วยก็เปลี่ยนเจ้าของ โอ้โห สถานการณ์แบบนี้มันน่าใจหายเหมือนกันนะครับ ว่าแล้วสิทธิของเราล่ะ จะเป็นยังไงต่อ ไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะกฎหมายใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยเขามีคำตอบให้เราแบบเคลียร์ๆเลย โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเรามากๆ นั่นก็คือเรื่องการลาครับผม เพราะแน่นอนว่าชีวิตคนเรามันก็ต้องมีบ้างแหละเนาะวันที่ป่วยบ้าง มีธุระด่วนบ้าง มาดูกันดีกว่าครับว่ากฎหมายใหม่เขาอัปเกรดสิทธิเรื่องการลาให้เรายังไงบ้าง ใช่เลยครับ ฟังไม่ผิดแน่นอน อันนี้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากๆเลยนะฮะ คือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราลากิจ ส่วนใหญ่ก็จะหมายถึง ลาแล้วไม่ได้เงินใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้กฎหมายใหม่บอกว่า เราสามารถลากิจธุระที่จำเป็นได้ถึง สาม วันทำงานต่อปี แล้วที่สำคัญคือยังได้รับค่าจ้างเต็มๆเหมือนเดิม โอ้โห สุดยอดไปเลย แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งท้องเลย เพราะว่ากฎหมายใหม่เขาขยายความเรื่องการลาคลอดให้มันครอบคลุมมากขึ้น คือรวมไปถึงวันลาเพื่อไปตรวจครรภ์ก่อนคลอดด้วย ดีมากๆเลยครับ เพราะต่อไปนี้ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องใช้วันลาพักร้อน หรือลากิจเพื่อไปหาหมออีกแล้ว และนี่คือตัวเลขสรุปครับ เก้าสิบแปด วัน ย้ำอีกทีนะฮะ เก้าสิบแปด วัน ซึ่งใน เก้าสิบแปด วันนี้เนี่ย ทางนายจ้างจะจ่ายค่าจ้างให้เรา สี่สิบห้า วันนะครับ ส่วนที่เหลือเราก็จะได้รับเงินทดแทนจากประกันสังคม เรียกว่าคุณแม่สามารถดูแลตัวเองแล้วก็ลูกน้อยได้แบบเต็มที่เลย ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องรายได้อีกต่อไป เอาละครับ นอกจากเรื่องวันลาที่ทำให้เราแฮปปี้ขึ้นแล้วเนี่ย กฎหมายใหม่ยังลงลึกไปถึงเรื่องที่ โอ้โหสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือเรื่องเงินครับผม มาดูกันว่าเรื่องค่าจ้าง ค่าตอบแทนต่างๆ เนี่ย มีอะไรที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นบ้าง จุดนี้สำคัญมากครับ กฎหมายฉบับนี้เนี่ยระบุไว้ชัดเจนเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือหญิง ถ้าทำงานที่มันมีคุณค่าเท่ากัน คือลักษณะงานคุณภาพปริมาณมันเหมือนกันเนี่ย ต้องได้รับค่าจ้างในอัตราที่เท่ากันด้วย เป็นการสร้างความเท่าเทียมแล้วก็ปิดช่องว่างเรื่องความเหลื่อมล้ำในที่ทำงานไปเลยครับ แล้วตัวเลข สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนี่คืออะไร มันคือดอกเบี้ยครับ เป็นดอกเบี้ยที่นายจ้างจะต้องจ่ายให้เรา ในกรณีที่จ่ายเงินเราช้า ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือน ค่า โอ ที หรือว่าเงินชดเชยต่างๆ ถ้าจ่ายช้าปั๊บ ต้องโดนดอกเบี้ยร้อยละ สิบห้า ต่อปีทันที เป็นการรับประกันว่าเราจะได้เงินตรงเวลาครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่อัปเดตมาแล้วดีมากๆครับ โดยเฉพาะสำหรับคนที่กำลังจะเปลี่ยนงาน คือเมื่อสัญญาจ้างสิ้นสุดลงเนี่ย นายจ้างจะต้องจ่ายเงินที่ค้างอยู่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนงวดสุดท้าย ค่า โอ ที หรือเงินอะไรก็ตาม ให้เราภายใน สาม วัน ใช่ครับ แค่ สาม วันเท่านั้นทำให้เราสบายใจได้เลยว่าได้เงินครบแน่ ๆ ไม่ต้องรอนาน ทีนี้มาถึงเรื่องที่เป็นไฮไลท์สำคัญมาก ๆ อีกเรื่องหนึ่งในกฎหมายฉบับนี้เลยครับ เป็นเรื่องที่ช่วยสร้างความมั่นคงให้กับคนที่ทำงานมานานๆ ทุ่มเทให้กับองค์กรมาตลอด นั่นก็คือเรื่องของค่าชดเชยครับผม ดูในตารางนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ กฎหมายใหม่เนี่ยเขาได้เพิ่มอัตราค่าชดเชยสูงสุดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งสำหรับคนที่ทำงานมานานมากๆ คือ ยี่สิบ ปีขึ้นไป จากเดิมที่ได้สูงสุดที่ สามร้อย วัน ตอนนี้อัปเกรดเป็น สี่ร้อย วันครับ สี่ร้อย วันนี่คือเงินเดือนมากกว่า สิบสาม เดือนอีกนะครับ ถือว่าเป็นรางวัลสำหรับความทุ่มเทจริง ๆ แล้วถ้าเกิดบริษัทมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ล่ะครับ เช่น มีการเปลี่ยนเจ้าของ มีการควบรวมกิจการ หรือย้ายออฟฟิศไปที่อื่นเลย แบบนี้สิทธิของเราจะเป็นยังไง keyword สำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือต้องได้รับความยินยอมจากลูกจ้าง หมายความว่าอะไร ก็หมายความว่าถ้าบริษัทเปลี่ยนเจ้าของ เขาจะบังคับโอนเราไปอยู่กับนายจ้างคนใหม่ โดยที่เราไม่โอเคเนี่ย ไม่ได้นะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ สิทธิต่างๆที่เราเคยได้ สวัสดิการทุกอย่าง มันต้องตามตัวเราไปด้วย นายจ้างคนใหม่ต้องรับผิดชอบทั้งหมดครับ ส่วนกรณีย้ายสถานประกอบการก็มีขั้นตอนที่ชัดเจนเลยครับ คือ หนึ่ง นายจ้างต้องแจ้งเราล่วงหน้าอย่างน้อย สามสิบ วัน จากนั้นเราก็มาดูว่าการย้ายครั้งนี้มันกระทบชีวิตเรามากน้อยแค่ไหน ถ้ามันกระทบมากจริง ๆ เช่น ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดเลย เรามีสิทธิ์ที่จะบอกว่าเราไม่สะดวกย้ายตามไป ซึ่งถ้าเราแจ้งไปแบบนั้น ก็จะถือว่าเป็นการเลิกจ้าง และเราก็จะได้รับค่าชดเชยพิเศษด้วยนะครับ เอาละครับ เราคุยกันมาหลายประเด็นแล้ว ทีนี้เรามาสรุปทบทวนกันอีกทีแบบชัดๆ ไปเลยว่า ห้า สิทธิใหม่ที่คนทำงานต้องรู้จากกฎหมายแรงงานฉบับอัปเดตนี้มีอะไรบ้าง นี่คือ checklist ห้า ข้อหลักๆ ที่อัปเกรดชีวิตการทำงานของเราเลยครับ หนึ่ง. ลากิจให้ธุระจำเป็นได้ สาม วันต่อปีโดยที่ยังได้เงินเดือน สอง. สิทธิลาคลอดรวมเป็น เก้าสิบแปด วัน ซึ่งนับรวมวันไปตรวจครรภ์ด้วย สาม. ใครที่ทำงานมานานเกิน ยี่สิบ ปี จะได้ค่าชดเชยเพิ่มเป็น สี่ร้อย วัน สี่. บริษัทจะโอนย้ายเราไปให้นายจ้างใหม่ไม่ได้ ถ้าเราไม่ยินยอม และ ห้า. ค่าตอบแทนที่เท่าเทียมกันระหว่างเพศชายและหญิงสำหรับงานที่มีคุณค่าเท่ากันครับจำ ห้า ข้อนี้ไว้ให้ดีเลยนะครับ สุดท้ายนี้ต้องบอกว่าการรู้สิทธิของตัวเองเนี่ยมันคือพลังที่สำคัญที่สุดในโลกของการทำงานเลยนะครับ ซึ่งการอัปเดตกฎหมายครั้งนี้ ก็เหมือนกับการมอบเครื่องมือใหม่ๆ ที่ช่วยให้ชีวิตการทำงานของเราดีขึ้นและมั่นคงขึ้นนะครับคำถามสำคัญก็คือ วันนี้เรารู้และพร้อมที่จะใช้สิทธิของเรากันแล้วหรือยัง